การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลสอง วิชา สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต หน่วยที่เก้า บ้านแสนสุข เรื่อง บ้านมีลักษณะอย่างไร และส่วนประกอบของบ้าน ความสำคัญของบ้าน บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัว เป็นที่รวมของความรัก และความอบอุ่น ทำให้เราปลอดภัย กันแดด และกันฝนให้เราได้ค่ะ ลักษณะของบ้าน บ้านชั้นเดียว คือบ้านที่แต่ละห้องอยู่ในชั้นเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องรับแขก หรือห้องน้ำก็ตาม จะอยู่บริเวณรอบๆใกล้กัน บ้านสองชั้น คือบ้านที่มีพื้นที่อยู่อาศัยด้านบนและด้านล่าง เชื่อมต่อกันด้วยบันไดบ้าน และพื้นที่ทั้งสองชั้นจะมีอัตราส่วนที่เท่าๆกัน ส่วนประกอบของบ้าน ส่วนแรกคือ หลังคา ประโยชน์ ใช้กันแดด กันฝน และกันลมค่ะ ส่วนที่สอง ประตู ประโยชน์ เพื่อให้ผู้อยู่มีความเป็นสัดส่วน ใช้ผ่านเข้า ออก ห้องต่างๆได้ค่ะ ส่วนที่สาม หน้าต่าง ประโยชน์ เปิดปิด เพื่อให้อากาศถ่ายเท และป้องกันฝน ฝุ่น ลม ส่วนสุดท้าย ฝาผนัง ประโยชน์ ใช้แบ่งเขตกั้นห้องเพื่อให้เป็นสัดส่วน แบบฝึกหัด ให้เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ห้าค่ะ ให้เด็กๆตัดภาพบ้านจากหนังสือพิมพ์ หรือนิตยสาร แล้วนำมาติดในกรอบสี่เหลี่ยม และวาดภาพ ระบายสี ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หก แล้วลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบของบ้าน ไปหาภาพบ้านให้สัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆอย่าลืม ทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ จะได้เก่งๆ สวัสดีค่ะ